สวัสดีครับ ผมเซลเจมส์นะครับจากโตโยต้าสุวรรณภูมินะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวรถนะครับในส่วนของ CorollaCross นะครับตัว Premium Luxury นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นสีพิเศษนะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับตัวนี้จะอยู่ในราคาอยู่ที่ 1,214,000 บาทนะครับผม ถ้าในส่วนของสีปกตินะครับที่ไม่ใช่ในส่วนของสีพิเศษนะครับจะอยู่ในราคา 1,204,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของเจ้า CorollaCross คันนี้นะครับผมมาพร้อมขนาดเครื่องยนต์นะครับ 1.8 ลิตรนะครับไฮบริดนะครับผมพร้อมกับโลโก้ไฮบริดเลยสวยงามมากนะครับในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ให้มาเป็นแบบ Dimension Design เลยนะครับผมค่อนข้างสวยงามดูสปอร์ตนะครับเท่มากๆนะครับ แล้วก็ไฟนะครับให้มาเป็นแบบ LED นะครับดีไซน์แบบคริสตัลนะครับมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับเป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของสัญญาณกะระยะนะครับคันนี้ให้มาทั้งหมด 8 จุดนะครับในส่วนของรุ่น Luxury นะครับ ด้านหน้านะครับให้มาทั้งหมด 4 จุด และด้านหลังให้มาหมด 4 จุดนะครับในส่วนของคันนี้นะครับมาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะครับ ในส่วนของล้อนี้นะครับจะเป็นล้ออัลลอยปัดเงา two-tone ขนาด 18 นิ้วนะครับมาพร้อมกับในส่วนของดิสเบรกนะครับคู่หน้านะครับและคู่หลังนะครับผมกระจกนะครับมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบพับเก็บอัตโนมัติด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวด้านข้างตรงกระจกมาให้นะครับเป็นแบบ LED นะครับผมระบบช่วยเตือนมุมอับสายตามาให้นะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มาให้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของด้านหลังของ CorollaCross เรานะครับ โลโก้โตโยต้านะครับจะเป็นสีฟ้านะครับเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับผมไฟนะครับเป็นแบบ LED แล้วนะครับเป็น LED light แบบ Light Guiding นะครับผมแล้วก็มีระบบนะครับ Kick Activate มาให้นะครับสามารถ ถ้าเรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับเราสามารถนำเท้าไปแตะโดนเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับแล้วก็ประตูก็จะเปิดเองแบบอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถใช้เท้าเตะ เหมือนเดิม นะครับ ปิดได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของด้านในครับด้านหลังสามารถเก็บสัมภาระจำนวนมากเหมือนกันค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับถุงก๊อฟน่าจะได้ประมาณสัก2ถุงได้นะครับ 2-3 ถุงได้นะครับผมด้านหลังจะมีระบบนะครับในส่วนของป้องกันการหนีบมาให้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถเตะเท้าโดนเซ็นเซอร์แล้วปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของด้านในของ CorollaCross นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของภายในรถนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ นะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหุ้มหนังนะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ บนพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอสัมผัสนะครับ ให้มาขนาด 10.1 นิ้วนะครับผม รองรับนะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับผม Air นะครับเป็น Air แบบอัตโนมัตินะครับ สามารถปรับแยกอุณหภูมินะครับ แยกซ้ายขวาแบบอิสระได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Drive Mode มาให้นะครับ ปรับเป็น Eco นะครับ Power Mode ได้นะครับ แล้วก็มีปรับโหมด EV ได้นะครับ เบรกมือรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มี Auto Brake Hold มาให้นะครับผม ในส่วนของกระจกมองหลังนะครับ สามารถ ปรับลดแสงได้อัตโนมัตินะครับผม แล้วก็มีไฟในส่วนของตรงกระจกมาให้นะครับ บังแดดด้านหน้าแล้วก็ไฟ นะครับให้มาเป็น LED หมดแล้วนะครับ ภายใน มีที่วางแก้วให้นะครับผม แล้วก็เบาะรุ่นนี้จะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับ สีแดงนะครับผม ในส่วนของด้านคนขับนะครับ เบาะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับผม ถือว่าให้มาจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ ในส่วนของโทรศัพท์ให้ครับ ตรงนี้ครับด้านหน้านะครับผมหลังคานะครับ รุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ panoramic roof นะครับ เป็นหลังคากระจกนะครับ พร้อมในส่วนของม่านบังแดดมาให้นะครับ ด้านบน สามารถกันความร้อนได้นะครับผม รุ่นนี้จะให้ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Airbag นะครับ ให้มาทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นกล้องนะครับสามารถมองรอบคันได้เลยนะครับ รอบตัวรถได้เลยนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยหรือความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับผม ครับจะพามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับของ CorollaCross นะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับให้มานะครับในส่วนของแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ USB นะครับ Type C มาให้ด้วยนะครับ ไว้ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เวลาเดินทางไกลออกต่างจังหวัดนะครับเผื่อแบตหมดก็สามารถ ชาร์จด้านหลังได้เลยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เบาะนะครับด้านหลังสามารถพับเก็บ พับลงมาได้ 60-40 นะครับผม สามารถพับลงมาได้นะครับ แล้วก็เพิ่มขนาด ทำให้เก็บของได้มากขึ้นด้วยนะครับ นี่สามารถพับได้ โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจในส่วนของเจ้า CorollaCross นะครับ Premium Luxury นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าดาวน์ที่ 25% นะครับ จะได้รับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0.89 นะครับ ตลอดสัญญาเลยนะครับ 4 ปีนะครับผม ผ่อนเพียง 19,645 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าตอนนี้ครับจะมีในส่วนของโปรโมชั่นสำหรับอาชีพพิเศษด้วยนะครับ เช่น ลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจนะครับ วิศวกร แพทย์พยาบาลนะครับ สถาปนิกสามารถนะครับทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ เรามีในส่วนของแคมเปญสำหรับอาชีพพิเศษให้ด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ 087 นะครับ 006 นะครับ 9970 นะครับ หรือติดต่อที่เพจนะครับ โตโยต้านะครับ โปรดีโปรแรงสุดคุ้มได้นะครับ ผมทักเข้ามาที่เพจได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ว่า เดี๋ยวฝากติดตามครั้งหน้าด้วยครับว่าผมจะมารีวิวในส่วนของรถรุ่นไหนนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ